ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงแยกของกันอยู่นะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่มาหาวันนี้ อันนี้คือพนักงานแยกของนะฮะวันนี้
ไอติมอร่อยเปล่า อร่อยจริงเหรอทำไมเหลือทำไมเหลือเยอะอะ
ช็อกโกแลตอร่อยกว่า
เอาละครับ นี่คือของของทุกคนนะครับ นี่คือ
ที่ประทับใจที่สุดก็จะเป็นผลไม้ครับผม
ครับผม
รู้สึกได้อีกนิดนึงนี่คือตั้งโต๊ะวัดเจ้าได้เลย
โอเคครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ขอบคุณมากครับ
เออ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ทำอะไรอ่ะอ๋อ ใครโทรศัพท์มุงมิง เรามาดูหน้าจอกันนะครับ ปิดดิ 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 ปาบ แตกสุดอะไรสุด เกต
ว่า
จะกัดกี่สีก็ไม่มีดราม่าด้วยเทรซเม่
กล้ามใหญ่จังอ๋อโชว์ก็โอ้เบ่งหน่อย เบ่งหน่อย อุโช ไม่เห็นพูดเลย
ในบ่อบอลของเรานะคะ Gigantic Ball Pool อะไรนะ ว่าเลยนะคะด้านนี้ใครบวชปะคะไม่มีใจดีอย่างนมข้นหวานตรามาลีด้วยนะคะ ดูเด็ดเผ็ดมันมาก คนหนึ่งก็มือโปรคนหนึ่งมือสมัครเล่นนะคะ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยอ่ะ อีกสักช็อต ลงไม่ลงลงไม่ลง คุณจะพูดกัน
เหนื่อยจัง
ไปกดไลฟ์
เยี่ยมมาก
ใช่ไหมอยากแกล้งพอส
ไม่แกล้งอ่ะ
เออ
เนี่ยมันถ่ายเร็วเว้ย
พี่เรียนการแสดงมาพี่รู้ว่าอะไรจริงหรือไม่จริง
เขาคงรู้ว่าแกจริง